สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูโบ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับศิลปะนะคะ ซึ่งอาทิตย์นี้เราเรียนรู้กันเกี่ยวกับหน่วยข้าวใช่ไหมคะครูโบก็จะพาเด็กๆนำข้าวมาทำศิลปะกันนะคะ ซึ่งข้าวก็มีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นวันนี้เราไปดูกันว่าเมล็ดข้าวสามารถมีทำอะไรได้บ้างนะคะ งั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะเด็กๆ ว่าอุปกรณ์ที่เราจะทำศิลปะในวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ อันแรกเลยค่ะ นี่เลย ดินสอหรือปากกาเมจิกนะคะ เราจะใช้ในการวาดภาพก่อนนะคะ ต่อไป กระดาษ A4 ค่ะ แล้วก็สีนะคะ จะเป็นสีผสมอาหารหรือสีโปสเตอร์ก็ได้นะคะ หรือสีน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เมล็ดข้าวนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลย อันนี้ครูโบใส่ถุงมานะคะ ซึ่งเราจะนำข้าวมาผสมสีนะคะ ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยครูโบก็จะทำไว้สีฟ้าแล้วก็สีส้มนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีกาวลาเท็กซ์นะคะ เด็กๆ ซึ่งนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะเตรียมในการทำศิลปะในครั้งนี้นะคะ ไม่เยอะเลยค่ะ งั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราก็ได้ดูอุปกรณ์กันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะว่าเราจะทำยังไงกันบ้าง ซึ่งเราเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ากิจกรรมนี้มีประโยชน์กับเด็กๆมากเลย ซึ่งเป็นการฝึกสมาธิให้กับเด็กๆได้ด้วยนะคะ งั้นเราไปดูวิธีทำแรกกันเลยนะคะ เด็กๆ ขั้นตอนแรกเลยนะคะครูโบก็จะบอกวิธีการเตรียม เมล็ดข้าวก่อนนะคะครูโบขออนุญาตเท ข้าวสารที่อยู่ในถุงนะคะ ลงไปในกระปุกนะคะ นี่เลย เราอาจจะไม่เทเยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ เมล็ดข้าวนี้ผสมสีนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ โบขอเลือกเป็นสีแดงนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะหยดสีลงไปเล็กน้อยนะคะ นี่เลย เอาละค่ะ เสร็จแล้วเราจะหยดน้ำลงไป หยดน้ำลงไปนิดนึงนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ เมื่อหยดลงไปแล้วเราก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็เขย่านะคะ นี่เลย เขย่าลงไปเลยค่ะ นี่เลย ก็จะได้เมล็ดข้าวที่เป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวครูจะเทให้ดูค่ะ เป็นอย่างนี้เลย แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้เมล็ดข้าวที่เป็นสีแดงแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำไปตากแดดนะคะเด็กๆ เพื่อที่ให้เมล็ดข้าวของเรานั้นแห้งนะคะ เวลาที่เรานำมาติดใส่กระดาษก็จะได้ติดง่ายๆนะคะ มันก็จะได้ไม่ติดมือของเราด้วยนะคะครูโบก็ขอ เอาเมล็ดข้าวนี้ไปเก็บก่อนนะคะ เพื่อที่ครูโบมีตัวนี้ไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการทำนะคะเด็กๆ เมื่อเตรียมเมล็ดข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาวาดภาพถ้วยข้าวนะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูโบขอวาดให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวครูโบจะยกให้เด็กๆดูนะคะ นี่เลยค่ะ เด็กๆครูโบก็ได้ถ้วยข้าวของครูโบแล้วนะคะ ช่วงนี้จะยากนิดนึงนะคะ ผู้ปกครองสามารถวาดภาพให้เด็กๆก่อนนะคะ แล้วค่อยให้เด็กๆใช้สีเมจิกวาดตามรอยของผู้ปกครองก็ได้นะคะเอาละค่ะ วันนี้ข้าวของครูโบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ งั้นเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เมื่อเราวาดภาพเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเรามาระบายสีกันค่ะ เอาละค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้วยข้าวของครูโบก็จะเป็นสีแดงนะคะ เป็นยังไงคะสวยไหมคะเอาละค่ะถ้วยข้าวของเด็กๆเป็นสีอะไรเอ่ยเด็กๆระบายให้สวยๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไป เรามาลงมือติดเมล็ดข้าวกันเลยนะคะเราจะติดเมล็ดข้าวลงไปที่นี่ค่ะข้างบนเลยข้างบนถ้วยเลยนะคะ วันนี้ครูโบขอเลือกเมล็ดข้าวเป็นสีฟ้านะคะเด็กๆเอาละค่ะ อันดับแรกเลยค่ะทากาวลงไปเลย ทากาวลงไปเลยนะคะ เด็กๆค่อยๆทาก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะเด็กๆงานของครูโบก็เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ผลงานเป็นถ้วยนะคะใส่เมล็ดข้าวของเราวันนี้ครูโบทำข้าวหน้าปลาแซลมอนนะคะเพราะว่ามีสีส้มอยู่ในนี้ด้วยนะคะครูโบก็จะเป็นทำสีส้มเป็นปลาแซลมอนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถนำไปตากแดดก่อนได้นะคะเพราะว่าตอนนี้กาวก็ยังติดอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆนำไปตากเพื่อที่จะได้ทำให้กระดาษของเราแห้งนะคะเด็กๆสามารถต่อเติม วาดรูปเข้าไปอีกก็ได้นะคะ อาจจะวาดรูปหัวใจ วาดรูปหัวใจ หรือดาวเข้าไปได้เลยตกแต่งให้สวยงามนะคะตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ เดี๋ยวครูโบจะทำให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ พร้อมกับเขียนชื่อลงไปด้วยนะคะ ใครชื่ออะไรก็เขียนลงไปข้างล่าง แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูโบดูนะคะว่าเด็กๆทำข้าวหน้าอะไรเอ่ย บางคนอาจจะทำเป็นข้าวผัดก็ได้นะคะ เพราะว่าสีมีหลายสีใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถผสมสีลงไปในข้าวได้เลย วันนี้เราก็ได้ ฝึกการมีสมาธิเกี่ยวกับการติดเมล็ดข้าวด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ผสมสีนะคะ ได้รู้จักสี แล้วก็เราสามารถนับไปด้วยก็ได้นะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้กิจกรรมของครูโบก็ขอเสร็จลงแค่นี้นะคะ หวังว่ากิจกรรมนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆ แล้วก็ทำให้เด็กๆสนุกไปด้วยนะคะ กิจกรรมยามว่างเด็กๆ สามารถทำได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยข้าวหรือเป็นรูปอะไรก็ได้ รูปต่างๆ ที่เด็กๆชอบ สามารถติดได้หมดเลยค่ะนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย